ดีออก
วันนี้ไม่มีคดีพิเศษมันๆเลยอ่ะ
ท่านลิซซี่ครับมีคนแจ้งเหตุม็อบโดนปาระเบิดครับ
โอ้ยแค่ปาระเบิดเด็กๆเขาเล่นกันไม่ใช่คดีพิเศษหรอกให้ไปแจ้งตำรวจนู่น
เออแล้วก็มีคนร้ายบุกยิงม็อบกลางเมืองครับมีคนเสียชีวิตด้วยครับท่าน
เรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะพิเศษเลยไปแจ้งตำรวจแล้วก็ได้เรื่องยิงกันตายแค่เนี้ย
อือหือท่านครับนี่ยิงกันตายกลางเมืองปาระเบิดกลางเมืองยังไม่พิเศษพอเหรอครับ
นี่นะเรื่องแค่นี้นะมันเรื่องจิ๊บจอยขี้ประติ๋วแจ้งตำรวจเอาก็ได้ พวกเราอ่ะต้องรับทำแต่คดีที่พิเศษจริงๆเท่านั้นรู้ไหม เพราะเราเป็นดีออกไอยังไงล่ะ
โอ้โหท่านแสดงว่าคดีที่เรารับเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องพิเศษเท่านั้นสิครับ
ถูกต้องแค่ปืนแค่ระเบิดมันเรื่องธรรมดายังไม่พิเศษพอเราไม่ทำ
อยากรู้จังเลยครับอะไรจะพิเศษกว่าปาระเบิดและยิงกลางเมือง
ใครโทรมาเนี่ยโทรมามีเรื่องอะไรเนี่ยถ้าไม่มีเรื่องพิเศษก็ไม่ต้องโทรมานะ ฮะว่าไงนะ
เจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติการเรามีคดีพิเศษต้องทำแล้วโอ้โหมีคดีพิเศษแล้วเหรอครับท่านอ่าเป็นระเบิดนิวเคลียร์หรือว่าเป็นอาวุธสงครามครับท่าน
เจอหนังสติ๊กในม็อบ